ทำไมอาการริดสีดวงจึงแย่ลงในช่วงฤดูร้อน สาเหตุที่อาการริดสีดวงแย่ลงมีสาเหตุดังต่อไปนี้นะคะ 1. การขาดน้ำ อากาศร้อนทำให้ร่างกายมีการสูญเสียน้ำมากขึ้น อาจทำให้อุจจาระแข็งและเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะท้องผูก ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้อาการริดสีดวงแย่ลง 2. การขยายตัวของหลอดเลือด ความร้อนอาจทำให้หลอดเลือดมีการขยายตัวบริเวณทวารหนัก อาจทำให้ริดสีดวงมีอาการบวมขึ้น 3. ภาวะเหงื่อออกมาก เหงื่อที่ออกมากบริเวณก้นอาจทำให้เกิดการระคายเคือง ความชื้นที่เพิ่มมากขึ้นอาจเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อ 4. การเปลี่ยนแปลงของอาหาร ในฤดูร้อน คนมักจะรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มเย็นมากขึ้น อาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อการขับถ่าย 5. ลดการเคลื่อนไหว อากาศร้อนอาจทำให้คนลดการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวที่น้อยลงอาจส่งผลต่อระบบของการไหลเวียนเลือดและการขับถ่าย 6. ความเครียดจากความร้อน ความร้อนอาจทำให้เกิดความเครียด ซึ่งความเครียดเนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้อาการริดสีดวงแย่ลง 7. การเพิ่มขึ้นของแบคทีเรีย อากาศร้อนชื้นเป็นสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย อาจเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อบริเวณริดสีดวง 8. ผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกัน ความร้อนอาจส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงอาจส่งผลต่อการอักเสบของริดสีดวงได้ ฤดูร้อนสามารถทำให้อาการริดสีดวงแย่ลงได้จากหลายปัจจัย การเข้าใจและจัดการกับปัจจัยเหล่านี้จะช่วยบรรเทาอาการของริดสีดวงและป้องกันการกำเริบของโรคได้นะคะ